ครับ สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ พบพ้อกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่า บ่าวอ็อดสิมาเล่นนำลุงวันนี้ บ่าวอ็อดบ่ได้ไปทำอะไรครับ หลังจากจกยางขายเนาะพี่น้อง ก็ว่างแล้วบัดเนี่ย ตอนบ่ายมาก็ว่าง ก็ได้มาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ว่าง แล้วก็บ่าวอ็อดสิมารีวิวการวิธีเฮ็ดสุ่มเนาะ บ่าวอ็อดก็สิได้สั่งสุ่มเพิ่นคือกันครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีคิวหลายพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดสุ่ม สุ่มเพิ่นก็บ่แพงครับ ของขลังพี่น้อง บ่แพง ของขลัง ขังได้เป็น 10 พุ้นน่ะ 10 โตพี่น้อง ไก่เด้อพี่น้อง ไก่น้อย นี่ครับ ลุงเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ใบละ 100 แต่ว่าสวยอยู่ครับ สวยอยู่พี่น้อง สุ่มเพิ่นงามครับ เพิ่นเฮ็ดเองกับมือครับ นี่ๆๆ บ่าวอ็อดสิรีวิวให้ใกล้ๆ ครับ นี่ๆ นี่ๆ พี่น้อง สวย เพิ่นเฮ็ดเอง ไม้สดๆ บ่มีการกินเลย ปลวกมอดบ่มีกินครับพี่น้อง เพิ่นเลือกไม้ดีๆ แบบพี่น้องมาเฮ็ดสุ่ม เพราะว่าบ่าวอ็อดมาอยู่นี่ 20 ปี บ่าวอ็อดก็เห็นเพิ่นสานสุ่มนี่แหละ บ่าวอ็อดก็สั่งเพิ่นนี่แหละ บ่กินครับพี่น้อง ถ้าเราบ่ไปตากฝนตากหมอกเนาะ ตากแดดมันก็บ่ผุพี่น้อง เอาใส่ร่มไว้ ใส่ในร่มไว้ เก็บในร่มไว้ครับผม มันก็สิอยู่ได้ดนเนาะพี่น้อง พวกสุ่มเนี่ย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใบหนึ่งก็ 100 กว่าบาทนี่แหละ บ่แพงครับพี่น้อง ถ้าแพงเพิ่นบ่ขายให้เด้อพี่น้อง บ่าวอ็อดสิบอกไว้ให้ เพิ่นบ่แพงครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดตามในช่องยูทูบบ่าวอ็อดก็ได้ครับพี่น้อง ก็สั่งได้ครับพี่น้อง อยู่บ้านม่วงน้ำไพ อำเภอสังคม แถวอำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ ท่าบ่อ โพธิ์ตาก ก็มาบ้านม่วงน้ำไพเลยครับ บ้านบ่าวอ็อดสังคมนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดขายประจำพี่น้อง อยากได้จักใบก็สั่งไว้ว่า เอา 10 ใบ 20 ใบ ให้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ แล้วก็พร้อมปั๊บ แล้วก็มาเอาเลยครับ ใบหนึ่ง 100 กว่าบาทเองครับผม ดีกว่าไปซื้อเหล็กเนาะพี่น้อง เราซื้อเงิน 1,000 เราได้บักหลายใบครับ ใบหนึ่ง 100 กว่าบาท เงิน 1,000 กว่าบาทได้เป็น 10 ใบแล้ว ลงทุน 1,000 กว่าบาท ก็ได้เป็น 10 ใบ ใส่ไก่ได้เป็น โอ้โห เยอะเลย หลายร้อยตัวเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นขาย 100 กว่าบาทเนาะ แต่ว่าบ่าวอ็อดก็พูดไว้ก่อนว่า จักละ 100 กว่าบาทหรือเปล่า 100 กว่าบาทเนาะลุงเนาะ 100 กว่าบาทแหละพี่น้อง เพิ่นก็ว่า 100 กว่าบาทคือว่าล่ะ เราจะพาเพิ่นไป พาพี่น้องไปเบิ่งการสานสุ่มพี่น้อง นี่ๆๆ พี่น้อง เรามาเบิ่งใกล้ลุงก่อน เบิ่งใกล้ลุง เพิ่นกำลังสานนี่ครับ ลุงหันหน้ามาเบิ่งหน่อยครับ นี่ครับ สวัสดีครับลุง เพิ่นสานสุ่มบัดนี้ เพิ่นก็ออกคลิปกับบ่าวอ็อดเนาะ ลุงนี่แหละ ผมมาอยู่บ้านนี้ผมก็รู้จักเพิ่นเลย เพิ่นนิสัยดีเด้อลุงดุลเนี่ย แกชื่อลุงดุลครับ แกนิสัยดี แกบ่มีอิหยังกับไผ เพิ่นสนับสนุนลูกหลานทุกคู่ทุกคนล่ะ บ่าวอ็อดเฮ็ดยูทูบ ช่องยูทูบนี่เพิ่นก็ขี่ไปขี่มาเพิ่นก็เห็นผม เพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็ หยอกล้อบ่าวอ็อดตลอดครับ เพิ่นนิสัยดีครับ เป็นคนอัธยาศัยดี ว่าง่ายๆ ซะ เพิ่นเป็นคนดีครับ ตั้งแต่บ่าวอ็อดมาอยู่บ้านนี้ อยู่สังคมเนี่ย 20 กว่าปี แกดีครับ แกเป็นคนแบบบ่ว่าลูกหลาน มีแต่สอนลูกหลานเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ดีอยู่ดอกครับ มีหยังก็มาเด้อพี่น้อง มาบ้านม่วงน้ำไพ มาถามบ้านบ่าวอ็อดอยู่ไส หรือว่าบ้านลุงดุลน่ะ ว่าสิมาสั่งสุ่มนะครับ แถวอำเภอสังคมน่ะ ผู้ใดมาสั่งก็มาบ้านม่วงน้ำไพเด้อ บ้านบ่าวอ็อด ฝากติดตามบ่าวอ็อดด้วยครับผม หรือว่าทางอำเภอโพธิ์ตาก โพธิ์ตาก ศรีใหม่ ท่าบ่อ ผู้ใดผ่านมาทางอำเภอสังคมอยากได้สุ่ม ก็เห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์มา แล้วก็มาด้วยตัวเองก็ได้ ถ้ามีเวลาก็มาเที่ยวครับ มาเที่ยวหาบ่าวอ็อดก็ได้ครับ บ่าวอ็อดยินดีต้อนรับเสมอครับ บ่าวอ็อดสังคม channel เนาะ ยินดีต้อนรับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ เราก็เบิ่งลุงเพิ่นเฮ็ดนี่ครับ ลูกค้าเพิ่นสั่งหลายอยู่ครับ หลายใบอยู่ หลายหน่วย ว่าง่ายซะ คนไทยเรียกเป็นใบนะ คนอีสานเขาเรียกเป็นหน่วยล่ะ เพิ่นก็สั่งหลาย เพิ่นก็เอารถนี่ไปส่งครับ นี่แหละครับ ซาเล้งเพิ่น วันนี้เพิ่นก็กำลังสานอยู่ เราก็มาเบิ่ง แต่ว่าใบ 100 กว่าบาทสวยอีหลีครับนี่พี่น้อง นี่ครับ บ่าวอ็อดสิยกให้เบิ่งครับนี่ ครับผม สวยๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ครับ เอ้า คลิปนี้บ่าวอ็อดจะทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้เนาะ แล้วคลิปหน้าแล้วเราจะไปรีวิวเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังกันต่อ ว่าวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา หรือว่าคนลาวก็ดี คนไทยก็ดีเนาะ เขาสิเฮ็ดหยัง เราก็ไปจับจุดเฮ็ดคลิปที่ว่าเขาเฮ็ดแบบวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดแบบโบราณรุ่นเก่าๆ เนาะ ผู้เฒ่าเก่าๆ เพิ่นจักสานนั่นแหละว่าพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งอีหยังกันต่อ แล้วเราก็ค่อยติดตามกันเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวอ็อดก็สิขอทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ แล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนแล้วเราค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ